ซึ่งการเล่นแบบโยคะและบอดี้เวทผสมกันนั้น จะเหมาะมากสำหรับคนที่อยากเพิ่มความแข็งแรงแต่ไม่อยากยกเวทหนักๆ เหมาะสำหรับคนอยากให้ร่างกายยืดหยุ่นและมั่นคงไปพร้อมๆกัน เหมาะมากสำหรับคนเบื่อง่ายกับโยคะช้าๆ หรืองานเวทที่ซ้ำเดิม เหมาะกับคนที่อยากออกกำลังกายที่บ้านและใช้อุปกรณ์น้อยๆ สำหรับการเล่นแบบนี้จะเหมาะกับทุกช่วงวัยเลยค่ะ โดยเฉพาะวัยทำงานนั้นสามารถลดอาการออฟฟิศซินโดรมได้ ในวัยกลางคนสามารถรักษากล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นได้ ในวัยสูงอายุจะเป็นการฝึกแบบช้าๆ จะเน้น balance และความปลอดภัย ที่สำคัญนะคะ การฝึกแบบบอดี้เวทคือการใช้น้ำหนักตัวเอง เพื่อฝึกกล้ามเนื้อ เช่นทำท่า squat ทำท่า plank ทำท่า push up ทำท่า lunge ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะเลยค่ะ แต่ได้ทั้งแรง ความทน และการควบคุมร่างกาย กล้ามเนื้อดี ระบบเผาผลาญดี สุขภาพใจก็ดี เหมาะทั้งมือใหม่ และคนที่อยาก balance ร่างกาย แบบแข็งแรงจากภายในและภายนอกเลยค่ะ